มาอีกแล้วครับ มื้อนี้มาผู้เดียว บ่เอาลูกเอาเมียมานำโอ้ยจะแม่นมาใกล้คักเด้อโอ้ย ห่างกล้องจักศอกหนึ่งนี่แหละพี่น้อง โอ้ย จั่งใดคือมาใกล้คักแท้บ่ย้านคนบ่ล่ะ เอ้าอิหยังพันขามันน้อบาดนี้ อุ้ย ไปหากินอยู่หม้องจั่งใดด้ายแดงๆพันขามันนั่นๆๆเกิดมันไปข้องอยู่ต้นไม้ไปข้องอยู่ง่าไม้มันสิตายเดะนี่เฮ็ดจั่งใดสิช่วยเหลือได้น้อเนาะ โอ้ย ตายๆๆเป็นตาเหลือตนแท้บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดสิเอาออกให้ได้นั่นๆๆด้ายแดงๆอยู่ขานั่น โอ้ยไปข้องมาแต่ไสน้อบาดนี้ ไปหากินอยู่นำ หลังบ้านแถวคอกไก่นั่นมัน มีเส้นด้ายเส้นหยังอยู่หั้นเอ้า มุดเข้าไปใต้เตียงแล้วบัดนี้ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิเอาออกให้ได้น้อ มันนอนไสน้อบาดนี้ คันเห็นหม้องนอนมันก็สิไปจับกลางคืนแล้วก็เอาเอาด้ายอยู่ขาออกให้ ถ้าเกิดด้ายมันรัดเข้ารัดเข้านี่มันสิ สิบ่ขาขาดบ่นั่น โอ้ยอีหล่าเอ้ยไปข้องมาแต่ไสน้อ ด้ายเส้นน้อยน้อยแดงแดง อันตรายเดะนั่น โอ้ยจั่งใดสิเอาออกให้ได้น้อ ไอ้หยา ลูกเต้าไปไสคือบ่เห็นมานำมื้อนี้ หึ คือบ่เห็นลูกเห็นเต้ามานำคือมาผู้เดียว โอ้ยจั่งแม่นแสนรู้คักเด้อมาหากินใกล้ๆคนก็บ่ย้าน โอ้ยเข้ามาใกล้ๆ ความสวยงามความน่ารักพี่น้อง อืม อยู่หลังบ้านก็จั่งซี้ล่ะหากินไกลไกลคนหากินนำยามหว่านข้าวให้ไก่มันก็มากินนำไก่ นี่อยู่หน้าบ้านนี่ก็ มีเตียงอยู่นี่มันก็มาหาเล่นหากินใกล้ใกล้คน โอ้ยด้ายอยู่ขาเพิ่นติเฮ็ดจั่งใดจั่งสิจับได้ พู้น ไปข้องมาแต่ไสบุนี่ บัดนี้ข้องเอาด้ายแล้วด้ายก็ไปข้องเอาขยะอีกเดะนั่นนั่น โอ้ยเข้ามาใกล้ใกล้หนึ่งบัดนี้ บ่ย้านคนเนาะ โอ้ย โอ้ย เข้ามาใกล้คัก นั่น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  มันตอดนั่นนั่น ตอดได้อยู่ขามัน ตอดมันก็บ่ออก โอ้ย อยากจับออกให้ได้เด้ โอ้ย เข้ามาใกล้คักพี่น้อง เอ้ยยะ เอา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  เอาคุ้มตอดออกเอา คันคองสองขานี่ย่างบ่ได้เด้บาดนี้ อื้อเจ้าของเอาขยะอีกแล้วบาดนี้ อืม คันเห็นมันของอยู่ติดอยู่อั่น หม้องใดหม้องหนึ่งบินไปบ่ได้ก็สิไคอยู่นี่สิจับออกให้ เฮ็ดจั่งใดน้อสิเห็นหม้องมันนอนบาดนี้ โอ้ย มันก็อยากให้คนช่วยอยู่ล่ะวะนี่มันมาใกล้ๆคนแล้วมันก็ตอด ตอดเสียก หึ โอ้ย อยากจับออกให้เด้ได้ จับแล้วก็เอากรรไกรตัดออก จั่งใดน้อสิจับได้ ไสล่ะลูกมึง หึ คือบ่เอาลูกมานำ หึ ลองย่างเข้าไปใกล้ๆหมู่พี่น้องมันสิบินหนีบ่ อื้อไปแล้ว